คุณมีของดีที่เขาอยากได้มากๆ มันเกิดมาคู่กับคุณ แต่ว่ามีคนกำลังสนใจ อยากจะเอามันไปจากคุณค่ะ สิ่งที่คุณมีนั้นไม่ว่าคุณจะรู้หรือว่าคุณจะไม่รู้ แต่ว่าคนที่กำลังสนใจค่ะ เขามองว่ามันสร้างมูลค่าได้ มันตีเป็นราคาได้ ในสายตาของคนทั่วไปนะคะ มองว่ามันเป็นพรสวรรค์นะ หรือเป็นความสามารถเป็นเสน่ห์ที่ติดตัวคุณมาก็ได้ คุณรู้สึกดีกับมัน แต่ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้สร้างสรรค์หรือว่าไม่ได้ทำให้มันเกิดเป็นมูลค่าหรือเอามันไปตีราคาให้เป็นเงินเป็นทองได้ แต่เขาผู้นั้นค่ะกลับมองเห็นประโยชน์ในตัวคุณ เขาจะมาไหมไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ที่แน่ๆ คุณเป็นคนที่มีค่า คุณมีสิ่งที่ดีมากๆ มีของดี เป็นคนมีของ และเขาก็อยากได้มากๆนะคะ มันเกิดมาคู่กับคุณ แต่เขาจะเอาไปจากคุณ เขาจะเอาไปได้หรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปอ่านให้คุณค่ะ ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรเอ่ย ทำไมเขาถึงสนใจกับคุณขนาดนี้นะคะ สำหรับนี้ค่ะเป็นราชาถือเหรียญนะคะเป็นไพ่ที่จะมาอ่านพลังงานให้คุณค่ะว่าในตัวคุณนั้นมีอะไรที่น่าสนใจ ทำให้เขาน่ะอยากจะได้อยากจะครอบครองนะคะ ของดีที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ อะไรที่เป็นมนต์เสน่ห์ เป็นมนต์ขลังที่เขาอยากจะได้ไปนะคะ ออกมาเลย ใบแรกค่ะ ใบแรก ราชาถือดาบเห็นไหมคะ ความคิดใส่มงกุฎมาเลย มงกุฎแบบสีทองนะคะ คุณเป็นคนที่เปิดจักระความคิดได้ บางคนไม่รู้ตัวนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้ขั้นสูง มีองค์ขั้นสูง สิงสถิตอยู่ในตัวคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ชิวๆ คนอื่นมองเข้ามาน่ะ เหมือนคุณเป็นคนที่ธรรมดามาก ธรรมดาเกินกว่าที่ผู้ใดน่ะ จะมองเห็นสิ่งที่พิเศษมาซ่อนอยู่นะคะ เป็นเพราะอะไรเอ่ย เพราะคุณเป็นคนที่ไม่ธรรมดา ธรรมชาติถึงปกป้องคุณด้วย ลักษณะท่าทางที่แสนจะธรรมดาของคุณนะคะ เพื่อไม่ให้คุณเป็นอันตราย ถ้าเกิดว่าทำให้คุณโดดเด่นเกินไป มันจะมีพวกที่เฝ้ามอง เฝ้าอยากจะขโมย เอาของดีของคุณไปนั่นเองนะคะ แรนดอมนี้ค่ะความคิดของคุณ เป้าหมายของคุณ อาจจะไม่ได้อยู่ในเส้นทางเดียวกันนะคะ คุณอาจจะมีแนวคิดที่มันสามารถสร้างมูลค่าได้มากๆนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่หนึ่งดาบแบบสวมมงกุฎออกมา มันเป็นจักระแห่งความคิด มันไม่ใช่เด็กถือดาบ ถ้าเด็กถือดาบคือคนที่คิดแบบทั่วไป คิดแบบพื้นฐาน แต่นี่มันเป็นความคิดขั้นสุดยอดนะคะ ถึงคุณจะมองว่าตัวเองธรรมดา ตัวเองเป็นพื้นฐาน ตัวเองมีอะไรที่ไม่ได้มากมายขนาดนั้น แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ อยู่ที่ว่าใครจะเป็นผู้มองเห็น ใครจะเป็นผู้ได้ยิน ใครเป็นผู้ที่กำลังสนทนากับคุณนะคะ คุณมีของดีแน่นอนค่ะ ใบที่สองค่ะ ใบที่สองออกมาเลย อะไรที่เป็นที่น่าสนใจในถือไม้นะคะ เห็นไหมคะ สัญลักษณ์แบบตรงมากนะคะ ทั้งราชาถือดาบแล้วก็ไนท์ถือไม้ มันไม่ใช่แค่ความคิดแต่ว่ามันเป็นจินตนาการที่ ทำให้เป็นจริงได้ เป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นได้ โดยเฉพาะคนที่เข้าใจยากคุณเข้าใจได้ ไฟเป็นสัญลักษณ์แห่งวิญญาณ ไพ่ดาบเป็นสัญลักษณ์แห่งความคิด ความคิดและจิตวิญญาณของคุณไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ มันสร้างสิ่งที่ เหนือการคาดคิด เป็นอะไรที่ทำให้ผู้อื่นนะคะ หลงลมได้ คุณอาจจะเป็นคนที่สามารถคุยกับคนที่ต่างกันมากๆได้นะคะ เพราะว่าความคิดและจิตวิญญาณของคุณนะคะ มันไปไกลมาก อยู่ที่คุณน่ะอยากจะใช้มันหรือไม่ ถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่า คับขันจำเป็นจริงๆนะคะ คุณใช้มันได้เป็นอย่างดี แต่ว่ามันก็จะเป็นพลังงานที่ต้านกับคนที่มีความคิดที่ไม่ปกติ มันหมายความว่าอะไรเอ่ย มันหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณไปทำงานกับคนอื่น คุณจะอยู่กับคนอื่นยาก เพราะคุณดันอ่านใจเขาได้ คุณดันสัมผัสจิตวิญญาณเขาได้ คุณรู้ว่าเขาพูดแบบเนี้ย เขารู้สึกยังไง เขาจริงใจหรือไม่ คุณจะเซนได้ คุณจะเซนแรงนั่นเอง คุณอาจจะไม่รู้ว่าเซนคืออะไรก็ได้นะคะ สำหรับบางคนที่ยังไม่ได้เปิดใช้พลังงานแบบสายตรง คุณอาจจะคิดแค่ว่าคุณน่ะอ่านทันรู้เกมทันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ หลายๆคนคิดแบบนี้ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นพรสวรรค์ มันเป็นสิ่งที่พิเศษ มันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนคุณนะคะ ให้เป็นสิ่งที่เลอค่า สิ่งที่มันปัง เป็นเอกลักษณ์ เป็นหนึ่ง เป็นผู้ยืนหนึ่งได้ แต่คุณจะทำได้หรือไม่ในอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติซ่อนเอาไว้ในตัวคุณ แล้วต่อให้คุณจะใช้มันได้หรือไม่ได้ ตอนนี้มันมีผู้เจอ มีผู้ค้นพบ มีผู้เล็งเห็นแล้วว่า ในตัวคุณเนี่ยมันมีอะไร และเขาก็ต้องการ เขาอยากได้ เขาจะเข้ามาเจรจากับคุณดีๆ หรือไม่เขาก็อาจจะขโมยสิ่งนี้ไป นี่คือสิ่งที่เขากำลังคิดนะคะ ใบที่สาม สามเหรียญ มันไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ มันเป็นสิ่งที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวคุณได้ ถ้าเกิดว่าคุณกับผู้ที่ค้นพบหรือว่าค้นเจอตัวตนของคุณนั้น สามารถสมานฉันท์กันได้ มันจะเป็นอะไรที่ลงตัวมาก คุณเห็นไหมคะ แผนงาน แผนอนาคต คือทุกอย่างมันจะสร้างเป็นงานได้จริงๆ ใบที่สามเป็นใบที่เราสุ่มให้คุณเห็นเลยนะคะว่า ความคิดและจิตวิญญาณของคุณมันรอผู้สร้าง ถ้าเกิดว่าคนนี้เข้ามาชีวิตคุณ เขาจะสร้างคุณให้เป็นเวอร์ชั่นที่คุณจะต้องแบบปลดล็อกตัวเอง ถอดรูป แล้วก็ ไม่สามารถที่จะอยู่ในจุดเดิมได้ เราเชื่อว่าคุณได้เจอกับเขาแล้วนะคะ สลับพลังงาน สลับกลับนะคะ แล้วถ้าคุณเป็นผู้ที่อ่านใจอ่านดวงจิตดวงวิญญาณของคนอื่นได้ เป็นผู้สรรสร้างสิ่งต่างๆอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะเจอคนที่น่าสนใจมากๆ คุณเจอเขาแล้วคุณต้องการที่จะดึงเขานำมาทำงานด้วย หรือต้องการบางอย่างในตัวเขานะคะ มาส่งเสริมงานของคุณนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่ใครก็ได้มันไม่สามารถจะเป็นคนทั่วไปได้ มันเป็นพรสวรรค์ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย สุ่มให้คุณเลย The Star คุณเห็นไหมคะ คว้าดาว ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เจอเขาหรือเขาเป็นผู้ที่เจอคุณ การพบเจอกันครั้งนี้ค่ะ มันเป็นจุดเริ่มที่มาจากจุดจบที่แท้จริง สามเหรียญปิดจบด้วยไพ่ The Star ของเราคุณเห็นไหมคะ เป็นเส้นทางที่สว่างไสว เป็นอะไรที่ ยากที่จะอธิบาย คนที่ไปถึงแล้วคุณจะรู้เลยว่าประตูมิติเนี้ยมันไม่ใช่ทุกคนจะไปถึงง่ายๆ มันต้องใช้พลังงานสองมิติถึงไปถึงนะคะ คือเป็นคนที่มีพรสวรรค์กับคนที่จะสร้างสรรค์ปั้นขึ้นมาได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายก็คือ ถ้าคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ คุณจะเจอคนที่เข้ามาสร้างตัวตนช่วยคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบสร้างเป็นนักสร้าง คุณจะไปเจอคนที่คุณอยากจะปั้นเขา ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเป็นนักร้องนักแสดงดาราหรือว่าสายคอนเทนต์ไม่เกี่ยวนะคะ แต่เป็นคนที่น่าสนใจคนหนึ่งเลย จะทำสำเร็จหรือไม่นั่นเป็นเรื่องของอนาคต แต่ไพ่พลังงานที่ดึงดูดคุณเข้ามา คือการเจอกันของสองพลังงานที่น่าสนใจมากนะคะ คนที่มีแววที่จะก้าวหน้า กับคนที่จะสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาได้มาเจอกัน นี่คือนิมิตหมายอันดีนะคะสำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามา ไม่ว่าคุณจะเป็นพลังงานฝ่ายผู้สร้าง หรือจะเป็นพลังงานที่มีพรสวรรค์ มันก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้น ทุกคนมีความสามารถในตัวเองนะคะ มีคุณค่าในตัวเอง อยู่ที่ว่าคุณจะเดินทางไปถึงจุดที่พรสวรรค์ของคุณนะคะ มันจะเติบโตเมื่อไหร่ มันเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะ รอวันที่จะเอาไปปลูกในดินที่เหมาะสม ในที่ที่มีน้ำมีอากาศที่จะให้มันเติบโต แล้วตอนนี้ค่ะ พื้นแผ่นดินนั้นได้มาถึงแล้ว การเติบโตของเมล็ดพันธุ์มันจะก่อกำเนิดขึ้น อันนี้ทุกคนจะคิดภาพออกนะคะว่าการเจอกันของคนสองคนนี้มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงจุดเริ่มต้นที่ดีนั่นเองค่ะ ต้นไม้มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อดินดีเท่านั้นนะคะ ตอนนี้พื้นดินกับต้นไม้ได้มาเจอกันตอนนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ โอกาสจะมาถึงคุณ หรือถ้าคุณเป็นโอกาสคุณก็จะเดินทางไปถึงคนที่จะเพิ่มโอกาสให้กับคุณนั่นเองนะคะ สลับพลังงานกันเอานะคะ เราไปดูกันต่อค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ใบต่อไปนะคะเก้าเหรียญคุณเห็นหรือไม่ มันเป็นเหมือนจักรวาลสรรสร้างโปรยเม็ดเงินลงมาให้คุณเหรียญของเราเป็นสีน้ำเงินสีครามมันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากความรักความรักนี้ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเจอเนื้อคู่นะคะหมายถึงสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่รักสิ่งที่ชอบทำแล้วมีความสุขไม่เบื่อไม่รู้สึกอึดอัดที่ได้ทำต่อให้คุณจะคิดว่าคุณทำได้แต่สักพักหนึ่งคุณก็จะรู้สึกอึดอัดคุณจะรู้สึกเบื่อรู้สึกหมดไฟกับมันแต่ครั้งนี้ค่ะมันเป็นเก้าเหรียญงานนี้จะทำให้คุณรู้สึกมีไฟรู้สึกมีความสุขเพราะคุณได้ใช้จิตวิญญาณของคุณความคิดของคุณแนวทางของคุณเป็นคุณอย่างแท้จริงได้รับอิสระแห่งการเงินการงานและเวลาได้มีโอกาสได้แสดงความเป็นตัวเองได้รับการยอมรับนี่คือสัญลักษณ์ของเก้าเหรียญนะคะนิมิตหมายที่ดีเกิดขึ้นกับแรนดอมนี้ของเราค่ะเขาคนนั้นมีนิสัยอย่างไรเอ่ยราชาถือไม้นะคะถ้าเกิดว่าตัวคุณเนี่ยเป็นราชาถือดาบเขาหรือเธอผู้นั้นเป็นราชาถือไม้สัญลักษณ์ของคนที่มีความเมตตามีเสน่ห์มีความน่าสนใจ เป็นผู้ที่คุณเองก็ให้ความสนใจเธอและเขาเช่นเดียวกันราชาถือไม้สัญลักษณ์แห่งไฟนะคะผู้ที่มีจิตวิญญาณแห่งการสร้างผู้ที่มีความคิดความอ่านฉลาดจนคุณรู้สึกทึ่งคุณเองก็ชอบเขานะคะไม่ใช่แค่เขาเนี่ยถูกตาต้องใจคุณตัวคุณเองก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยต้องมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับคุณแน่นอนใช่เลยค่ะคุณเห็นไหมคะไพ่ของเราคือมันลงตัวมากลมและไฟมาเจอกันมันจะเกิดอะไรขึ้นคะลมจะพัดพาไฟไปที่ใดอะไรจะเป็นผู้ควบคุมอะไรกันแน่หรือต้องไปในทิศทางเดียวกันหรืออะไรจะเกิดอะไรขึ้นนะคะน่าสนใจมากค่ะไปที่สามนะคะห้าไม้ห้าไม้เกิดขึ้นหลังจากลมและไฟมาเจอกันห้าไม้สัญลักษณ์แห่งความขัดแย้งมันก็ต้องมีบ้างนะคะคนที่มีความมั่นใจในตัวเองกับคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมาเจอกันมันจะมีอีโก้บางอย่างตีกันนะคะห้าไม้นะคะถึงจะมีปัญหาเกิดขึ้นในเนื้อเรื่องนี้แต่มันจะนำไปสู่บางเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่สงบหรือเรื่องที่กำลังจะแตกสลายเราจะให้ไพ่อ่านให้คุณนะคะความเป็นจริงของโลกใบนี้นะคะถ้าคนสองคนมีความมั่นใจมากๆเหมือนกันมากๆเกินเบอร์เกินต้านมาเจอกันมันปะทะกันแน่นอนแต่หลังจากการปะทะนั้นนะมันจะเป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะหลังจากปะทะเป็นไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบมีขนนกคุณเห็นไหมคะ ถ้าสัญลักษณ์ของคุณคือราชาถือดาบแล้วก็ไนท์ถือไม้ คนที่นิ่งในความคิดต่อให้ตัวคุณจะนิ่งไม่นิ่งไม่เกี่ยวนะคะแต่ความคิดความอ่านของคุณคือนิ่งอ่านเกมออกอ่านคนออกหลังจากห้าไม้เกิดขึ้นคือการปะทะหรือว่าการเจรจาความแตกต่างความที่มันยังไม่ลงตัวในระยะแรกนะคะมันจะเกิดเป็นหนึ่งดาบหนึ่งดาบคือดาบประกาศสิทธิ์ของคุณนะคะคุณจะเข้าใจอะไรได้มากขึ้นนะคะคุณจะมีความเห็นต่างแต่สุดท้ายความต่างนั้นมันจะสร้างความคิดพิเศษให้กับคุณ คุณมีบางอย่างที่คุณตามหายังมีบางสิ่งที่คุณยังปลดล็อกไม่ได้นะคะความสงสัยในตัวเองความรู้สึกที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในหลายๆเรื่องคุณจะได้รับคำตอบคุณจะได้ปลดล็อกคุณจะรู้สึกดีมากๆหลังจากผ่านเหตุการณ์นี้ไปนะคะอีกหนึ่งใบค่ะสองเหรียญสองเหรียญมีสัญลักษณ์ของเลขแปดเห็นไหมคะห้าไม้มันเกิดขึ้นเพราะคุณพยายามที่จะรวมตัวเข้าเป็นหนึ่งเดียวแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะคุณกับเขาไม่อาจจะรวมเป็นหนึ่งเดียวได้มันก็เลยกลายเป็นไพ่สองเหรียญค่ะแตกต่างแต่ลงตัวถึงแม้ว่าคุณสองคนจะรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้แต่สายสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณเห็นไหมคะยังผูกคุณเข้าหากันมันแปลว่าอะไรเอ่ยมันแปลว่าในช่วงเวลาที่คุณรู้จักเธอหรือเขาคนนี้มันทำให้คุณรู้สึกขัดแย้งกับตัวเองรู้สึกเถียงกับตัวเองในบางมุมหรือมันมีเส้นบางๆกีดกันกั้นเอาไว้ระหว่างคุณกับเธอหรือเขาผู้นั้นนะคะแต่สุดท้ายคุณก็เข้าใจว่า คุณได้มาเจอเธอหรือเขาคนนี้เพื่อที่จะสร้างบางสิ่งเท่านั้นไม่ได้มาเพื่อที่จะรวมตัวกันแปลจากหน้าไพ่ตรงๆก็คือคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อที่จะรักกันหรือคุณไม่สามารถที่จะรักเธอหรือเขาคนนั้นได้ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกชอบรู้สึกทึ่งรู้สึกประทับใจในตัวเธอหรือเขาผู้นั้นมากแค่ไหนมันก็ไม่สามารถจะเป็นไปได้นะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานแบบสองเหรียญมันมีกำแพงกั้นมันมีหลายอย่างที่ไม่สามารถจะไปถึงจุดนั้นได้นะคะสุดท้ายแล้วคุณก็จะยอมจำนนอยู่แบบนั้นนะคะสลับพลังงานกลับได้ถ้าเป็นเขามาชอบคุณล่ะเขาก็จะพยายามอยู่ในจุดที่ไม่เข้าใกล้คุณเยอะไม่แสดงอะไรออกมาที่มันทำให้ตัวเขารู้สึกลำบากใจหรือตัวคุณรู้สึกลำบากใจ นี่อาจจะเป็นหนึ่งเรื่องที่ไพ่อยากจะเตือนคุณนะคะตรงกลางคือโปรดระวังความรู้สึกบางทีคุณอาจจะรู้สึกเจอคนที่ไม่เหมือนใครจนเกินไปจนคุณรู้สึกว่าเขามีอะไรที่มันทำให้คุณน่ะไปตกหลุมรักเขาได้แต่พยายามอย่าไปตกหลุมรักคนคนนี้นะคะเพราะเขาอาจจะไม่ได้มีหัวใจเหมือนคนอื่นเขาอาจจะไม่สามารถชอบคุณได้หรือตัวคุณเองนะคะไม่ได้มีความรู้สึกในเรื่องของความรักแต่ว่าเขาหรือเธอผู้นั้นมาตกหลุมรักคุณก็ได้สลับพลังงานกันเอาเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่กำลังรู้สึกไม่ธรรมดาไม่ปกติแต่มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วมันจะผ่านพ้นไปสุดท้ายมันจะลงเอยได้ด้วยดีก็คือไพ่สองเหรียญนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณหลังจากสองเหรียญนี้เกิดขึ้นนะคะ โอ้โห The Empress ค่ะ เธอผู้นี้ เธอผู้นี้หมายถึงพลังงานผู้หญิงนะคะ The Empress เธอผู้นี้เต็มไปด้วยความรักความปรารถนาดี ความใจดี ความอบอุ่นของเธอ อาจจะทำให้คุณนะคะ ไปยกพลังงานของตัวเองให้เธอได้ โปรดระวังเรื่องนี้ให้ดี ถ้าเกิดว่ามีบางสิ่งอยู่ในตัวคุณมาตั้งแต่เกิด มันเป็นพรสวรรค์หรือเป็นความสามารถใดๆก็ได้นะคะ มันสามารถถ่ายโอนได้ คุณอาจจะไปยกให้เธอโดยไร้เงื่อนไขก็ได้ เพราะพลังงานของเธอเป็น The Empress ที่เต็มไปด้วยดวงดาว คุณรู้สึกว่าเธอนี้แตกต่างไม่เหมือนใคร เธอนี้เป็นอะไรที่น่าประทับใจ เธอจะไม่เหมือนใครที่คุณเคยเจอ คุณจะรู้สึกอบอุ่น รู้สึกถึงความใจดีของเธอ ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ คุณต้องระวังพลังงานนี้ด้วย เพราะสิ่งที่อยู่ในตัวคุณ มันจะวิ่งไปหาเธอแบบไร้เงื่อนไขนั่นเองค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณกำลังต้องการในช่วงเวลานี้ ความใจดี ความเมตตาของคุณนั่นแหละค่ะ จะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณตามหา หรือสิ่งที่คุณต้องการ มันจะเป็นของคุณ ด้วยความรักและความเมตตาของคุณนะคะ จะมีคนยอมยกบางอย่างให้คุณแบบไร้เงื่อนไข จะยอมสวามิภักดิ์กับคุณ อันนี้คือลักษณะของ The Empress นะคะ ใบต่อไปค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเอ่ย สิบไม้นะคะ สิบไม้คือการทำงาน ไฟ เชื้อไฟได้จุดไฟในตัวคุณขึ้น ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แล้วไฟที่มันลุกไหม้ขนาดเนี้ย เป็นสิบไม้ขนาดเนี้ย มันจะนำคุณและเขาไปสู่สิ่งใดเอ่ย ขอหนึ่งใบค่ะ ราชาถือถ้วยไม่ใช่ค่ะ ไนท์ถือถ้วย ความสุขความพึงพอใจ ความรู้สึกบริสุทธิ์ใจ อิสระภาพ ไร้ขีดจำกัด ไร้ข้อผูกมัด ไร้เงื่อนไข มันคืออะไรกันแน่ เรากำลังอ่านพลังงานอะไรเอ่ย ขยายให้คุณอีกหนึ่งใบค่ะ เดวิล อย่างที่เราคิดไว้เลยค่ะ ไร้เงื่อนไข แต่ว่ามันถูกล็อกเอาไว้ค่ะ ถ้า The Empress ขึ้น ไนท์ถือถ้วย แล้วก็ไพ่เดวิลขึ้น มันจะเป็นแรงปรารถนาที่เต็มไปด้วยโซ่ที่มันผูกเอาไว้นะคะ คุณเห็นไหมคะ โซ่ล็อกเอาไว้เป็นอย่างดี แรนดอมนี้นะคะ จะไม่มีผลกับผู้หญิงเท่าไหร่ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นตัวตั้ง จะเป็นพลังงานฝั่งเมตตา คุณจะรักอย่างเมตตา คุณไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้ปรารถนาอะไรเลย แต่ถ้าเป็นพลังงานผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ไนท์ถือถ้วยติดปีกบินไปเลยค่ะ เดวิลจะเกิดขึ้นในหัวใจคุณ ปีศาจจะครอบงำคุณ มันจะทำให้คุณรู้สึกอยากจะครอบครองเธอคนนี้ ถ้าคุณไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เมตตาคุณมากๆ โดยเฉพาะผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณควบคุมตัวเองได้ มันจะควบคุมไม่ได้ ขอให้ไพ่ช่วยดึงพลังงานของคุณกลับมานะคะ กลับมาได้ไหมเอ่ย โอ้โห คุณพระยกธงแดงวิ่งเลยค่ะ มันไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้ มันรู้สึกมีชีวิต มันรู้สึกเห็นแสงสว่าง เห็นดวงไฟ เห็นอะไรที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน คุณได้เจอคนที่ไม่เคยเจอมาก่อน ต่อให้เราพยายามจะเข้าข้างคุณ พยายามอยากจะดึงดูดพลังงานช่วยคุณ แต่หัวใจของคุณมันบินไปแล้วค่ะ เหมือนไพ่ไนท์ถือถ้วยนะคะ มันไปแล้ว ต่อให้จะมีกำแพงระหว่างคุณกับเขา เธอกับเขา คุณก็จะไม่ยอมหยุดนะคะ ไนท์ถือดาบคือคนที่ยกธงแดงนะคะ คือไปเลยนะคะ พร้อมสู้พร้อมลุยเลยอ่าไปก็ไปค่ะ ไปต่อนะคะ สองใบให้คุณค่ะ ไพ่แฮงแมนค่ะ เจ็บปวดรวดร้าว <laughs> อีกหนึ่งใบนะคะ มาปิดจบให้คุณ เก้าถ้วยนะคะ ไพ่แฮงแมนกับเก้าถ้วยขึ้นพร้อมกัน เป็นเสน่ห์ที่รุนแรงมาก เป็นอะไรที่คาดไม่ถึง เป็นสิ่งที่คุณต้องควบคุมก่อนที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ หัวข้อของเรา คุณมีของดีที่เขาอยากได้ แล้วคนคนนี้นะคะไม่ได้จะมาช่วงชิงแบบปีศาจ แต่เขาจะมาแบบคนใจดีมาแบบ The Empress มาแบบใจดีมีเมตตา แล้วคุณนี่แหละค่ะ จะเป็นคนที่ส่งมอบให้เขา ถึงแม้ว่าสิ่งนี้มันจะเป็นของของคุณโดยกำเนิด แต่ว่าถ้ามันแลกกับความสนใจ หรือแลกกับอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกมีค่าต่อเธอคนนั้น คุณก็จะยอมทำ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ถ้าพลังงานนี้ไม่โดนใจคุณ คุณก็สลับเป็นพลังงานผู้หญิงก็ได้นะคะ มันไม่เกี่ยวนะคะคำว่าผู้หญิงหรือผู้ชายในแรนดอมนี้เราไม่ได้แบ่งตามเพศ แต่เราแบ่งตามความรู้สึกความเป็นหยินหยางเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสำรับให้คุณค่ะ ก่อนที่ความรู้สึกของคุณจะไปไกลกว่านี้นะคะ ไปดูกันค่ะอีกหนึ่งสำรับนะคะ สำรับนี้ค่ะ พระอาทิตย์แต่สำรับนี้เป็นสีชมพูนะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย ใครอยากจะบอกอะไรกับพลังงานที่อยู่ในตัวคุณคะ ใบแรกออกมาเลย สี่ถ้วย ออกมาให้ครบสีไปเลยนะคะ ราชาถือไม้ แล้วก็เก้าเหรียญ พลังงานดีมากนะคะ ต่อให้จะปฏิเสธ ก็ไม่สามารถที่จะปิดกั้นได้นะคะ อืมสำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ถ้าคุณยังไม่เคยเจอเธอคนนั้นหรือเขาผู้นั้น ถ้าสิ่งนี้ยังไม่เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณจะไปชอบอะไรใครขนาดนั้น คนที่จะทำให้คุณทึ่งขนาดนั้น มันไม่มีหรอก มันไม่มีจริงนะคะ เหมือนไพ่ใบแรกเห็นไหมคะ คุณไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าคุณจะไปยอมใครขนาดนั้น คุณจะไปชอบใคร จนถึงขั้นยกสิ่งที่เป็นพรสวรรค์ของคุณให้กับเธอมันเป็นไปไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าคนที่เคยได้เจอแล้วนะคะ สองดาบ คุณจะไม่ปฏิเสธ คุณยอมรับว่ามันมีอยู่จริงคนแบบนี้หกเหรียญกับราชาถือไม้นะคะมันเป็นเหมือนคำสั่งจากสวรรค์ ไม่รู้ว่าฟ้าส่งมาเพื่ออะไรถึงต้องทำให้คุณต้องมาเจอจุดนี้ต้องมาอยู่ในจุดนี้คุณจะรับรู้ถึงพลังงานนี้เป็นอย่างดีนะคะส่วนคนที่ฟังเป็นนิทานก็จะเหมือนไพ่ใบแรกคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่มีหรอกมันมีแต่ในเทพนิยายเท่านั้นเธอคุณรู้สึกเช่นนี้เพราะคุณยังไม่ได้เจอแต่ถ้าคุณได้เจอนะคะเดี๋ยวคุณจะกลับมาที่คลิปของเราอีกครั้งหนึ่งคุณจะรับรู้ถึงพลังงานเกินต้านของเธอและเขาผู้นั้นมันจะไร้ขีดจำกัดมันจะไร้เงื่อนไขจริงๆนะคะเปิดอีกสองใบให้คุณค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย สองใบให้คุณนะคะอุ๊ยสองใบที่ออกมาเอง ก็เป็นไพ่สองไม้แล้วก็สิบเหรียญค่ะสิบเหรียญสองไม้แปลว่าอะไรเอ่ยหน้าไพ่ของเราคือตอบได้ดีตอบได้ชัดเจนมากนะคะไม่ว่าความรู้สึกของคุณจะเป็นอย่างไรแต่ชีวิตคุณจะไปในเส้นทางที่ดีสิบเหรียญสองไม้เส้นทางชีวิตที่คุณจะได้เจอเธอคนนี้หรือเขาผู้นี้นะคะมันจะเป็นที่มาของเส้นทางการเงินที่ดีสิบเหรียญคือการเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะไม่มีสิ่งใดจะปิดกั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาสายที่หนึ่งสายที่สองเส้นทางการเงินที่สามที่สี่ที่ห้าก็จะเปิดขึ้นได้นะคะนี่คือโชคดีนี่คือพลังงานที่ต้องพยายามปรับสมดุลให้ได้นะคะไม่จำเป็นต้องมีใครยอมใครแต่อยู่ในระดับที่สมดุลนะคะมันจะมีประโยชน์ต่อคุณมากๆเลย ใต้สำรับนะคะยังเป็นไพ่ The Magic ค่ะพลังงานที่คุณกำลังจะได้เจอมันไม่ธรรมดาจริงๆคู่ควรกับคุณที่จะได้เจอเพราะคุณเองก็มีของดีที่ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก่อนจากกันนะคะไพ่ของเราอยากจะเตือนอะไรคุณหรืออยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะสิ่งที่อยู่ในตัวตนคุณสิ่งที่เป็นของรักของหวงคุณค่ะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณสำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ใบแรกออกมาเลยค่ะ สิ่งแรกนะคะเด็กถือไม้ค่ะการมาเกิดของคุณนั้นไม่ได้มาเพื่อที่จะสืบพันธุ์แล้วจากโลกนี้ไปไม่นะคะสามไม้ค่ะมาเพื่อขยายพลังงานมาเพื่อช่วยใครหลายๆคนมาแบบบรรพบุรุษส่งมาคุณเห็นไหมคะสามเสาไม่ใช่แค่บรรพบุรุษนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณหรือสิ่งที่คุณเคารพนับถือสิ่งที่คุณเชื่อมั่นนะคะ เขาก็กำลังเพ่งเล็งกำลังมองคุณอยู่เขาเองก็ส่งคุณมาเช่นเดียวกันนะคะใบที่สี่ค่ะ ห้าถ้วยนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้ค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้เจอนั้นคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำมันสำเร็จหรือไม่คุณจะไปในทิศทางไหนต่อต่อให้วันนี้คุณไม่รู้นะคะแต่ว่าเส้นทางของคุณน่ะมันจะต้องประสบความสำเร็จนะคะเป็นเส้นทางวัดใจ ที่ผ่านมาค่ะ คุณเจออะไรมานักต่อนัก มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะเจอทางออก มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องถูกปลดล็อกนะคะ ให้ไปสู่พื้นที่ของคุณจริงๆ ให้ไปสู่สิ่งที่เป็นของคุณจริงๆ คุณจะได้ลงมือทำอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่แปดเหรียญ ทำแบบตั้งใจ ทำแบบคุณชอบ เป็นอะไรที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันมีค่าต่อใจต่อชีวิต และต่อจิตวิญญาณคุณเป็นอย่างมาก คุณจะได้รับการยอมรับจากตัวตนของคุณจากจิตวิญญาณของคุณ รวมไปถึงคนที่คุณรักและคนรอบข้างของคุณนะคะ นี่คือมิติใหม่ นี่คือตัวตนที่แท้จริง ที่คุณจะได้เป็นในอนาคตนะคะ ได้หลายคนก็เป็นแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่เป็น ก็ขอให้คุณค่ะ เดินไปสู่ประตูมิตินั้น เดินไปสู่เส้นทางที่ปลดล็อกชีวิตการเงินการงาน และหัวใจของคุณค่ะ คลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ